งมีคนบอกว่า OC ลิลินน่ารักมาก
จริง
ใครพูด
ไอพวกหมอนรกนั่นแหละ
ฮะ หมอไหน
ไอพวกหมอในโรงพยาบาลนั่นแหละ
ป๋า
ที่มันไปเจอหนูที่งาน meeting อะ
ไอ้ป๋า
ป๊าป๊าไม่เคยพูดเลยเรื่องนี้ป๊าป๊าไม่เคยเห็น
ป๋าป๋าอยู่
ไอพวก
คือในงานร้านเหรอ
ใช่ พี่โนต้องไปป่วนพี่หมึกละป่วนได้ไงอะ
ชอบออกก่อนแล้ว
ลิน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 
ไอ้เหี้ยเขามาหรือเปล่า
ลูกลูกลูก ไปรับโทรศัพท์ด้วยฮัลโหล
ป๊า
ทำอะไรอยู่ ทำอะไรอยู่
ไงครับ
ทำอะไรอยู่ครับ ทำอะไรอยู่
อะไรงานอยู่
อ๋อเมื่อกี้ใครยิงหนู
อ้าวป๊ารู้ได้ไงอ่ะ
ป้าไม่รู้ป้าเห็น ดู stream อยู่
ป๊า ไม่ได้ ป๊า
อะไรนะอะไรนะ
ไม่ได้
<coughs>
ไม่ได้
ไม่ได้อะไร ใครยิงหนูเมื่อกี้
ดูไม่ได้
ดูไม่ได้เหรอ
ดูไม่ได้
อ๋อ ดู stream ไม่ได้เหรอ เดี๋ยวนี้เราไม่เบิร์กไปแล้วดิดู stream ไม่ได้แล้วถูกปะล่ะ
พี่พูดว่าอะไรนะ
อะไรนะ
พูดอะไรนะ
เดี๋ยวนี้เราไม่เบิร์กไปแล้วถูกไหมดู stream ไม่ได้ใช่ไหม
ใช่ป๊าแต่ว่าป๊าอยู่ในเมืองไง
อ๋อ
ไม่ได้ป๊า
แล้วสรุปใครยิงหนูบอกป๋ามาเดี๋ยวป๋าเคลียร์เลยเริ่มเลย
กี้ใครยิงหนู
ฮะ
รู้ป๊าเมื่อกี้ใครยิงไม่รู้
ใช่หรอไม่รู้เหรอใครยิงก็ไม่รู้หรอ เริ่มเลยใครยิงลูกนะจริงปะมันถ้ามายิงลูกป๊าก็ไม่ยอมหรอกอย่างเงี้ย ใครจะไปไหววะ หาตัวมาเดี๋ยวป๊าจัดการเห็นไหม
เออ อุ้ย
ป๊า
<laughs> ไม้เดียวด้วย <laughs> ไม้เดียวเลย อิ่มบุฟเฟ่
อุ้ยกูไม่เกี่ยวไอ้เหี้ย
อันนี้นะครับ ครับ
บุฟเฟ่
ป้า ดูของหายเลย
อะไรหายไปอะไรหายไป อะไรหายไป
ตังหายไป3 ล้าน
3 ล้าน
โอ้
อันนี้คือจำความตอนสลบได้นะอันนี้แจ้งไปประมาณไปแจ้งไปแล้วเจอที่ตลาดแอดมิน
ไม่เปิดดูในกระเป๋าไง
เดี๋ยวดูได้รู้ได้ไงว่าหายไปตอนไหน
นี่เนี่ย
หายไปตอนไหนหนูเกิดมาตอนไหนนี่หนูรู้ได้ไง
ป้าขโมยไปแน่เลยป้าเอาคืนแบบนี้
ใช่เหรอเอาป๋าเอาไปเหรอ
แต่ สวัสดีครับ
ไม่ใช่ไม่ใช่
ใช่คนนั้นปะเนี่ย
สวัสดีครับ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
ใช่คนนั้นปะ
ไม่ใช่ไม่ใช่
วิคนไหนอะหลายคนด้วยนี่
ไม่ใช่คน
ว้า
ที่ฟาคนที่ป๊าป๊าพาหนูไปรู้จักอะไม่ใช่คนนี้เป็นเพื่อนเขา
อ๋อ
คนที่ป้าบอก FG อ่ะใช่ปะ
วะ
MG เดี๋ยวต่อยเลย <laughs> ดูไหม
วาย วายไม่เกี่ยวเด้อ
ไอ้ป้ารู้ได้ไงว่าอยู่ ป้ารู้ได้ไงว่าอยู่นี่
ดู stream มา
ขอร้อง
ดู stream มา
ขอร้อง
เมื่อกี้เห็นแบบว่าเอ้ยหนูน่าจะอยู่นี่ stream ดู stream อ๋อเมื่อกี้หนูอยู่ร้านน้ำเงินแล้วมานี่น่าจะ stream มาใช่ดู stream มาเลย
สุดยอด
แบบมันน่ารักป๊าป๊าแล้วป๊าป๊าดู stream ได้ไหมสรุป
ได้แต่ไม่ใช่ในเมืองอ่ะ
ได้หรอ
ป้าหนูได้ข่าวว่าป้าหลับคา
<laughs>
stream ลูก
อะไรนะ
ได้ข่าวว่าป้าหลับคา stream ลูก
ใช่หรอป๊าป๊าไม่หลับวันไหนวะ <laughs> ไม่
ลูกจะลง stream อยู่แล้วแล้วป้าก็ยังอยู่
ป๊าป๊าจำไม่ได้ว่ะอ๋อน่าจะเป็นน่าจะตอนอันนี้ไงก็ตอนที่ออกไปแล้วป่ะจำไม่ได้ว่ะแต่ไม่ได้อยู่ในเมืองแล้วถ้าหลับอ่ะ
ลงจอ ป้าจุ๊บบ่อยนะ
จุ่มบ่อยอยู่แล้วป๊าดูไงว่าหนูจีบหมอสเตฟานไหม
ป้า
เสียงเศร้าอย่างนี้เลิกคุยแล้วเหรอ
ไม่เขาไม่ได้ทักมา
เขามีใหม่เหรอ
ไม่รู้ไม่ได้คุยกันเลย
โอ้โห
อันนี้แบบว่าฟอกแกงกันอะ
หาใหม่เลยหาใหม่เลยอย่าไปยอมเชิดเชิดเรามันสวยเรามันเลือกได้
จริงมีคนบอกว่า OC ลิลินน่ารักมาก
จริง
ใครพูด
ไอพวกหมอนรกนั่นแหละ
ฮะ หมอไหน
ไอพวกหมอในโรงพยาบาลนั่นแหละ
ป้า
ที่มันไปเจอหนูที่งาน meeting อะ
ไอ้ป้า
ป๊าป๊าไม่เคยพูดเลยเรื่องนี้ป๊าป๊าไม่เคยเห็น
ป้าไปอยู่
ไอพวกหมอมันมาพูด
ป้า ป้า stream อยู่ ไอ้ป้า
เออ ไม่มีหรอกไอซีเนี่ยโอซี100%
ไอพวกหมอมันพูดเลยอ่ะหนูไปถามดิหมอคนไหนพูดคนที่มันเจอหนูวันนั้นอะ
หมอคนไหน
มันที่มันเจอหนูหมอตู่ตัวเล็กนั่นแหละ
ไอ้ป้า
ไม่แกล้งแล้วไม่แกล้งแล้วแต่ป๊าป๊าดู stream ได้ไหม
หยุดสิ
ไม่ได้ดูปลายนี่เห็นโพสต์ทวิตบอกว่าเจอกันร้านหอยก็เลยมาดูเฉย
แก๊งบุกครับแก๊งบุกมีแก๊งมาบุกครับ ตีเลยแก๊งบุก
<laughs> ไม่มีใครรักดูเลยวะ <laughs>
ว้า